สวัสดีค่ะ ทุกคนคงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องออยบำรุงผิวใช่ไหมคะแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้จักอย่างจริงจังว่านอกจากจะทาผิวแล้วยังสามารถทำอะไรได้อีก วันนี้ตาพามาดูค่ะ ข้อแรกหลักๆของออยบำรุงผิวนะคะ ก็คือบำรุงผิวนั่นแหละที่พูดไปนะคะ พอได้ยินว่าเป็นออยสาวๆผิวมันเนี่ยจะ say no กันเลยนะ เพราะกลัวว่าจะทำให้ผิวมันเหนอะหนะใช่ไหมคะ จริงๆมันเป็นความคิดความเชื่อที่ผิดเลยนะ เพราะว่าคนที่ผิวมันนะคะ บางคนเนี่ยผิวมันเกิดจากผิวไม่สมดุลมีความชุ่มชื้นผิวไม่มากพอทำให้ผิวเนี่ยผลิตความมันออกมามากขึ้นเขาจะซึมซาบรวดเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทิ้งคราบเหนียวๆมันๆไม่ได้ทำให้รู้สึกแบบว่ารู้สึกหนักหน้าหรืออะไรก็ตามแต่รู้สึกว่าถึงแม้ว่าตาเป็นคนผิวมันเนี่ยใช้แล้วก็โอเคนะ คนมักจะคิดว่าคนผิวมันเนี่ยจะใช้แบบออยไม่ได้นะจะทำให้แบบหน้ามันเกินไปอะไรเงี้ยคือ ไม่ได้เป็นปัญหาในเรื่องนั้นเลยนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของโอเมก้า 369 และก็วิตามิน A E C F ซึ่งเขาอะป้องกันการอักเสบแต่ใช้แล้วรู้สึกว่าสิวที่มันอักเสบอะมันไม่ได้เป็นอักเสบเยอะไปมากกว่าเดิม แล้วมันทำให้สิวอะ ยุบตัวลงแล้วก็แห้งลงดีด้วย ใครที่มีสิวนะคะ บางทีถ้าเกิดยังไม่อยากทาทั่วหน้าก็อาจจะมาแต้มเฉพาะจุดที่เป็นสิวอักเสบเม็ดใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่ามันยุบลงดีนะ หลังจากที่สิวหายอะสิวบางชนิดมันจะทิ้งรอยแผลไว้ใช่ไหมคะพอใช้ตัวนี้แต่รู้สึกว่ารอยสิวมันจางลงดีมันจะค่อยๆจางลงค่อยๆจางลงจนหายไปแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องใช้แบบหลังจากสิวหายใหม่ๆ แล้วก็รีบใช้เลยนะคะ มันจะทำให้รอยสิวเนี่ยหายไปเร็วมากขึ้น ข้อที่2นะคะออยตัวนี้นอกจากจะบำรุงผิวได้แล้วยังสามารถเอามาผสมกับรองพื้นได้ด้วยไอตาเป็นคนผิวเข้มใช่ไหมและยังชอบอาบแดดบางทีไปเที่ยวทะเลมาไปอาบแดดมา ผิวเข้มหนักยิ่งกว่าเดิมแล้วก็ต้องยังไงต้องซื้อรองพื้นใหม่แบบทุกๆเฉดเลยเหรอมันก็ไม่ใช่ไอตาจะใช้เอามาผสมกับรองพื้นแล้วมันจะทำให้สีรองพื้นเข้มขึ้นจิ๊ดนึงแล้วมันจะทำให้เนื้อรองพื้นนะคะลื่นมากขึ้นแล้วก็ได้ลุคที่dewy มากขึ้น ถ้าเกิดใครซื้อรองพื้นที่แบบมันแห้งมากมันแบบ matte มากมันเกลี่ยยากมากอะไรเงี้ยแต่แนะนำให้เอามาผสมนิดนึงอะค่ะ มันจะทำให้เนื้อรองพื้น smooth มากขึ้น แล้วมันจะทำให้เวลาเราลงรองพื้นอะมันจะเกลี่ยง่ายมากขึ้น เดี๋ยวมาลองดูกับอันนี้นะ รองพื้นเราเป็นสีนี้ใช่ไหมแล้วก็ หยด oil เข้าไป หยดเดียวพอค่ะ คือ oil เนี่ยไม่ต้องใช้เยอะเป็นอะไรที่แบบ มันไม่ต้องใช้เยอะมันไม่เปลือง แล้วก็ผสมผสมผสมกัน มันจะทำให้เนื้อรองพื้นอะลื่นมากขึ้นค่ะ มีความเหลวขึ้นนิดนึง คือเราใส่แค่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะค่ะอันนี้เราใส่แค่หยดเดียวแล้วลองสีรองพื้นอ่ะ มันจะเข้มขึ้นจี๊ดนึง คือมันไม่ได้เข้มขึ้นถึงขั้นหนึ่งระดับนะ เพราะว่าบางทีเคยเจอปัญหาที่แบบซื้อรองพื้นว่าซื้อเบอร์นี้ก็ขาวไป ซื้อทันใหม่เบอร์หนึ่งก็เข้มไปอะไรเงี้ย พอมาผสมแบบเนี้ยไอตารู้สึกว่ามันทำให้แบบสีรองพื้นขยับขึ้นมาอีกจี๊ดนึงแล้วมันแบบ มันเลิศมันสะดวกมากๆ เพราะว่าบางทีเราก็แบบไม่ได้อยากจะซื้อรองพื้นใหม่แบบเปลืองเงินอะไรเงี้ยเลิศแล้วมันยิ่งทำให้เนื้อรองพื้นเนี่ยแบบเป็นได้ look dewy มากขึ้น เนาะแนะนำว่าถ้าใครผิวมันแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากได้รองพื้น dewy ทำไงก็ก่อนลงรองพื้นก็ทา primer ที่มันคุมมัน มันจะได้ไม่มีความมันเพิ่มขึ้นมาอีก รองพื้นที่มันเป็นได้ look dewy เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทำให้หน้าเรามันนะ แต่มันจะทำให้หน้าเราดู glow ถ้าเราไม่อยากให้ความมันของหน้าออกมาอีกเราก็ทา primer คุมมันไว้เนาะซึ่งมันไม่ได้ดูแบบว่า dewy มากมากจนเกินไปตารู้สึกว่ามันเป็น look ที่แบบดูทำให้ดูเป็นผิวดูเป็นธรรมชาติดู glow เห็นไหมคือมันก็ไม่ได้แบบว่ามันวาวจนเกินไป อันนี้อาจารย์รู้สึกว่าเป็นคุณสมบัติของ oil ที่แบบอ๋อเลิศเหมาะกับเรามากๆเลย เราไม่อยากจะซื้อรองพื้นใหม่แล้วบางทีรองพื้นอันนี้มันดีแต่มันอาจจะแห้งไปแล้วก็เอามาผสม oil แล้วก็ใช้ได้ต่อทำให้เกลี่ยง่ายได้ดีขึ้น นอกจากจะใช้บำรุงผิวหน้าแล้วนะคะ ยังสามารถใช้บำรุงผิวกายได้อีกด้วย พูดถึงเรื่องออกแดดเรื่องอาบแดดเนี่ยต้องถามนี่เลย แต่ชอบอาบแดดมากแต่ว่าเราก็รู้นะว่าการอาบแดดมันก็แบบทำให้ผิวเข้มขึ้นทำให้ผิวแบบ tan สวยมากขึ้น แต่ว่าถ้าอาบแดดมากๆในแดดเนี่ยเขาจะมีสาร UV ที่เป็นสาเหตุของมะเร็งผิวหนังได้ เพราะฉะนั้นเวลาอาบแดดเราก็ต้องแบบอาบอย่างถูกวิธีดูแลดีๆนะคะ นอกจากจะทา tanning lotion แล้วสามารถทาตัว oil เนี่ยก่อนที่จะออกแดดได้ด้วย เพราะว่าตัว oil เนี่ยมีส่วนผสมของ squalene นะคะ squalene คือเขาจะช่วยทำให้ผิวหนังเนี่ยไม่ไหม้ burn แล้วก็ช่วยป้องกันผิวหนังจากการเกิดมะเร็งผิวหนัง ซึ่งตัว squalene เนี่ยปกติจะหาได้จากปลาฉลามน้ำลึก แต่ว่า squalene ของตัวนี้เนี่ยเขาสกัดมาจากผลอาแกนนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ปกป้องผิวได้เหมือนกัน ก็คือแนะนำถ้าใครอยากจะอาบแดด แต่ไม่อยากผิว burn ไม่อยากเสี่ยงมะเร็งผิวหนังเนี่ยทาตัวนี้ก่อนออกแดดนะคะ ทาให้ทั่วตัวทั้งหน้าทั้งตัวทาได้เลยมีประโยชน์มาก แล้วจะทำให้ผิวไม่แสบไม่ burn ไม่เสี่ยงเป็นมะเร็งด้วยค่ะ และข้อที่4เป็นอะไรที่ Amazing มากๆ ไอตาแบบไม่รู้มาก่อนเลย เวลาใช้ oil เราก็ใช้กับผิวหน้าผิวตัวอะไรตลอด จริงๆแล้ว oil มันเป็นอะไรที่แบบสารพัดประโยชน์มากๆ มันสามารถใช้บำรุงผมได้ด้วย เย้ ใช้ทั้งหมักผมก่อนสระหรือว่าหมักผมหลังสระก็ได้ แต่ว่าถ้าแบบ ขวดมันประมาณเท่านี้จะให้เราไปหมักแบบทั้งหัวบางคนอาจจะรู้สึกว่ากลัวเปลืองแอบงกนิดนึงเนาะชะนีไอตาใช้วิธีเอาไปผสมกับครีมนวดผม เราก็บีบครีมนวดผมแล้วก็เอาเนี่ยเอาไปผสมสัก1 dropper 2 dropper ก็ได้ถ้าผมยาวอะไรเงี้ยค่ะ เอาไปผสมแล้วก็หมักผมเป็นทรีทเมนต์หลังจากที่สระผมมันจะยิ่งทำให้ผมนุ่มชุ่มชื่นมากขึ้นในตาชอบมากเลย แล้วก็ตัว oil เนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมๆเป็นกลิ่นแบบกลิ่นธรรมชาติของ oil เขาอ่ะมันก็จะติดผมแล้วก็มีกลิ่นหอม แล้วก็ผมนุ่มชุ่มชื่นป้องกันผมเสียแตกปลายด้วยค่ะ จริงๆ 4 ข้อนี้เป็นแค่ 4 ในล้านข้อของประโยชน์ของ oil เลยนะคะ เพราะว่า argan oil เนี่ยมีแบบประโยชน์เยอะแยะมากมาย แต่ไอตาคัดมา 4 ข้อที่รู้สึกว่าสาวๆควรจะรู้ไว้จะได้เป็นประโยชน์แก่ผิวแก่ เรื่องสวยๆงามๆของเรานะคะ ส่วนตัวนี้ Argan Oil ที่อายตาใช้นะคะอายตาจะใส่รายละเอียดลงใน description ใต้วิดีโอไว้นะคะเผื่อใครสนใจก็กดเข้าไปดูได้เลย ดีจริงๆ มีแล้ว 2 ขวดทั้งขวดเล็กขวดจิ๋วเลย อันนี้เอาไว้พกเวลาไปเที่ยวไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศ อันนี้อยู่หน้ากระจกเอาไว้ทาแบบ จริงๆมันทำอะไรได้เยอะมากเลยอะเดี๋ยวไว้ว่างๆวันหลังจะแบบมาบอกอีกว่ามันทำอะไรได้อีกมันสรรพคุณเยอะแยะมากมายแบบตลาดแตกมาก สำหรับวันนี้ตาก็มาบอกเล่ากันแค่นี้แหละค่ะ อย่าลืมกด subscribe channel ของตานะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามต่างๆ บ๊ายบาย ผมเนี่ยเด้งตั้งแต่ต้นวิดีโอยัน ยิงปลายวิดีโอพยายามจะเอามันลงมันก็ลงไม่ได้ <laughs>